มาค่ะ ว่างจัดนะคะ ไวรัสโควิดมาทุกคนอยู่บ้านก็เซ็งใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกคุณเกี่ยวกับการที่คุณจะ ทำ วิกฤตให้เป็นโอกาสทำแบบไหน ตอนนี้นะคะ มีคนมาพูดหลายคนแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครได้ฟังนะคะ สิ่งที่คุณไม่เคยทำคุณเคยละเลยมันนะคะ คุณไม่เคยอยู่บ้าน นานมากเท่าไหร่แล้ว คุณไม่เคยจัดห้องนอน ไม่เคยจัดตู้เตียง คุณไม่เคยดูว่าอันไหนควรจะทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่เคยทำนะคะ คุณรีบกลับไปทำ เช่น บ้านพี่นะคะ ห้องนอนพี่ไม่เคยที่จะตรวจตาเลยว่าหาว่าสิ่งไหนที่เราจะทิ้งได้หรือไม่ทิ้งหรืออะไรไม่สนใจนะคะ อาบน้ำแต่งตัวใส่เสื้อผ้าออกนะคะ แม่บ้านก็ทำความสะอาดให้เราทำมาเราก็ดูว่ามันก็สะอาดเรียบร้อยห้องน้ำขัดดีแล้วอะไรดีแล้วจบแค่นั้น แต่ไม่เคยรื้อนะคะรื้อใต้ตู้รื้อใต้เตียงรื้อตู้เย็นไม่เคยรื้อนะคะ ไม่เคยแบบ เพราะแม่บ้านเขาไม่รู้ว่าสิ่งไหนที่ทิ้งได้หรือไม่ได้ เก็บอย่างเดียวค่ะ เก็บอย่างเดียวนั่นคือขยะนะคะ นั่นเห็นไหมนั่นหมายความว่าคุณนะคะกำลังนะคะโคตรโชคดีที่ไวรัสโควิดมาคุณได้ดูแลบ้าน เพราะบางคนนะคะได้อยู่บ้านแต่ได้เงินเดือน 75% หรือ 100% ก็แล้วแต่ก็ถือว่าเฮ้ยเราได้ ความโชคดีที่ เราได้พักนะคะ1เดือน2เดือนแล้วแต่นะคะคิดดีคิดบวกนะคะเห็นไหมได้เงินแถมยังได้ดูแลบ้านด้วย หรือตู้เสื้อผ้าอันไหนที่ไม่เอาเล็กไปใหญ่ไปอ่ะไปแบ่งปันนะคะ เก็บไว้เขียนหน้ากล่องนะคะ อันนี้ให้น้อง อันนี้ ให้ลูกป้า อันนี้ให้ลูกนะ อะไรก็ว่าไปนะคะ หรืออันนี้ไปบริจาคนะคะ อันนี้ที่พี่ทำสิ่งที่อย่างนึงอยากจะบอกว่าทุกคน บางคนนะคะมีโรคร้ายรุมเร้า เช่นเบาหวานความดันอยู่แล้ว แต่ ไวรัสโควิดเข้ามาอีก นั่นหมายความว่าเขาต้องถูกเหมือนกักตัวอยู่ในบ้านเลย เฮ้ยทำยังไงอะโรคก็รุมเร้าอยู่แล้ว แล้วออกไปข้างนอกกูจะเจอโรคโควิดอีกกูก็ไม่กล้าออกถูกไหมอยู่ที่บ้านหงอยเหงาเศร้าไม่ต้องหงอยเหงานะคะ คุณ ท่านทุกคนทุกท่านนะคะ คุณสามารถทำตัวเองให้มีประโยชน์ได้ เช่น ไปซื้อต้นไม้มานะคะ หรือไม่ออกไปนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมฝากเพื่อนฝากพ่อฝากแม่ฝากใครก็ได้ที่เขาออกได้นะคะ ไปบอกให้เขาซื้อมาพันเขาเรียกค่ะพริกหรือว่าพันใบกะเพราพันอะไรก็ได้ที่มันปลูกง่ายๆ เช่นมะเขือเปราะมะเขือเปราะออกลูก <laughs> โคตรง่ายเลยนะคะแม่พี่ซื้อมาตั้งแต่สมัย3เดือน4เดือนที่แล้วยังอยู่นะคะแล้วลูกดกโคตรดกโคตรดกมากๆ โทรไปบอกอีว่าอีตอนนี้อีไม่มีอะไรทำใช่ไหม อีอยู่สุพรรณใช่ไหม อีไปหาพันธุ์มะเขือเปราะมานะปลูกสัก10ต้น อีเก็บขายสบายเลย <laughs> ออกดอกเยอะมากออกลูกแบบเยอะมากนะคะกินไม่ทันนะต้องแจกนะคะบางทีก็ต้องใส่บาตรไปให้ท่านเอาไปจิ้มน้ำพริกจิ้มอะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสารมันเราคือเราไม่ได้ใส่สารพิษนั่นหมายความว่าคุณกินคุณก็ปลอดภัยคุณให้เขาคุณก็สบายใจว่าเฮ้ยกินมะเขือเปราะฉันสิฉันไม่ได้ใส่สารนะฉันรดน้ำอย่างเดียวฉันรดน้ำอย่างเดียว นะคะ แล้วมันไม่ได้ต้องใช้น้ำเยอะนะคะพี่รดแค่วันละครั้งเดียวเองนะคะแต่บอกได้เลยว่านี่เคล็ดลับนะเอาน้ำซาวข้าวของคุณรดน้ำต้นไม้ทุกต้นนะคะโคตรของโคตรงามนะคะใบกะเพราใบโหระพาพริกอะไรคะดอกกุหลาบดอก มะลินะคะพี่รดให้แม่โหแม่งออก แล้วก็ไอ้นี่อีกอย่างนึงอะไรคุณนายตื่นสายนะคะคุณสามารถเอาน้ำข้าวไปรดน้ำข้าวที่คุณซาวข้าวก่อนที่คุณจะหุงไม่ใช่เอาน้ำข้าวดงนะคะเดี๋ยวต้นไม้ตายโอเคไหมเอาน้ำซาวข้าวที่เรากำลังจะไปหุงนะ เอาไปรด งามบอกได้เลยค่ะ1 อาทิตย์คุณจะเห็นผลเลยว่างามมากถึงมากที่สุดนะคะแบบ อะไรนะต้นอะไรนะใบโหระพานะคะพี่ไปซื้อมาแล้วก็มีกิ่งแม่ก็เอากิ่งแค่ไปชำแล้วเอาน้ำกับข้าวรดนะคะแตกใบแตกแตกแตกนะคะ ลองทำดูอันนี้คือเคล็ดลับคุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้านได้ดูคลิปนี้ได้ดูไลฟ์นี้ลองทำนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ยากคุณสามารถปลูกในกระถางเล็กๆได้นะคะปลูกในกระถางสีดำสีดำกระถางแบบเหมือนเขาซื้อต้นไม้แล้วมันติดมาอย่างนั้นนะปลูกในนั้นนะคะเพราะแม่พี่ก็ปลูกแบบนั้นจะได้ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะดินก็หาเอาฝากใครซื้อก็ได้3ถุงร้อย4ถุงร้อยตอนนี้5ถุงร้อยแล้วนะคะเอาแบบนั้นแหละค่ะปลูกนะคะรดน้ำวันละครั้งเดียวโคตรดกเลยค่ะ โอเควันนี้เรากำลังจะมาบอกคุณให้คุณทำจิตใจให้ร่าเริงให้แจ่มใสคุณรู้ไหมว่ามนุษย์คนเรา เขาเรียกพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเน้นตรงที่ผู้เบิกบานนั่นหมายความว่าเขาให้เราร่าเริงแจ่มใสอะไรจะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปไม่มีอะไรอยู่กับเราแม้แต่ชีวิตเราเห็นไหมถ้าเกิดเราคิดดีๆไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าคุณลองดูคุณซื้อมาได้ไม่นานมันก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปคือคุณต้องทิ้งหรือล้าสมัยหรือคับหรือหลวมเกินไปคุณก็ต้องทิ้งไม่มีอะไรอยู่กับเราได้เลยแม้แต่สร้อยคอทองคำคุณสักวันหนึ่งคุณอาจจะต้องเฮ้ยจำเป็นต้องขายคุณก็ต้องขายนะคะ พูดถึงสร้อยคอนะคะพี่มีเลทของลูกสมัยลูกเพิ่งแบบบอกนะคะเพิ่งจะขายไปเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วก็เสียดายแต่ ถามตัวเองแล้วกูจะเก็บไว้เพื่ออะไรแต่จริงๆแล้วน่าจะเก็บเพราะมันเป็นทองเก่าเนาะแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเฮ้ยทองมันขึ้นราคาก็ขายนะคะโอเควันนี้ใครที่มีทองควรเก็บไว้นะเพราะในอนาคตพี่ว่ามันน่าจะแพงมากนะคะ สมัยก่อนน่าจะบาทละ 4,800 นะคะบาทละ 4,800 และแถมของน้องเติ้ลนี่น่าจะจับฉลากได้ด้วยซ้ำไปนะคะเมื่อก่อนเล่นเบอร์ทองเนาะอ่ะโอเคคราวนี้เราจะมาบอกคุณให้คุณทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสได้ยังไงคุณนะคะลองไปดูคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตาโคตรของโคตรดีคนเราเกิดมา คุณใช้ร่างกายนี้สังขารนี้คุณเคย บอกรักคุณเคยขอบคุณเขาไหมคุณเคยสำนึกรู้คุณไหมว่าคุณใช้เขามากี่ปี บางคน ไม่ได้คิดว่าร่างกายเนี่ยเรายืมเขาใช้คุณลองเปรียบเทียบแล้วนะถ้าวันไหนที่คุณดับ หรือตาย หนึ่งดวงจิตนี้จะออกมาเหมือนเท่าไม้ขีดไฟที่มันเปล่งออกมามีหลายคนที่เขาเอาไปเทสแล้วว่ามีดวงจิตดวงวิญญาณออกมาจริงๆเหมือนคุณหมอที่เอาคนเพิ่งตายเข้าไปอยู่ในตู้ถูกไหมคะแล้วก็จะเห็นว่ามีแสงปึ๊บออกมานั่นหมายความนั่นแหละเห็นไหมบางคนบ้านไหนจะเกิดจะเห็นผีพุ่งใต้ตกลงมาเพราะเข้าอยู่ท้องแม่ถูกไหมเหมือนกันพี่ว่าอันนี้มันคือเรื่อง ที่ไม่สามารถจับต้องได้ไม่ทุกคนไม่สามารถเห็นได้แต่บางคนเห็นแล้วก็มาเล่าสู่เราฟังเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อเพื่อเราจะได้รู้ว่าอ๋อการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์มันคือความโชคดีซึ่ง เขาเรียกฮะเหมือนเจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้าเกณฑ์ชะตาของเราเป็นคนขีดให้แล้วว่าเราต้องเป็นแบบนี้ถูกไหมแต่สิ่งที่จะทำให้เจ้าเกณฑ์ชะตาทำให้เรารุ่งเรืองเฟื่องฟูคุณต้องรู้จักแบ่งบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะทำยังไงทำแบบที่อาจารย์เรนนี่สอนไม่ว่าคุณจะ ทำบุญตักบาตรทำบุญลงทานทำอะไรก็แล้วแต่คุณตั้งจิตหรือจุดธูปก็ได้นะคะขอแบ่งบุญกุศลนี้นะคะนำส่งบุญให้กับร่างกายสังขารเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้ากรรมนายเวรของเรา3คนเนี้ยคุณต้องพูดก่อนเลยนะคะแล้วถ้าสมมติเราเปรียบเทียบนะถ้ามีเทวดาอยู่ในบนหัวเราหรืออยู่ข้างๆตัวเราแล้วเราเหมือนเรายื่นข้าวให้ยื่นอาหารให้ยื่นน้ำทิพย์ให้ยื่นทุกอย่างให้ท่านก็จะเหมือนโตเหมือนมีพลังถูกไหมเปรียบเทียบให้คุณมองเห็นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีพลังท่าน อยากจะให้พรอะไรคุณเขาก็ให้ได้หรือคุณขอพรเขาเขาก็สามารถที่จะเสกสร้างเนรมิตสิ่งที่คุณปรารถนาได้แต่วันนี้บางคนไม่เคยทำบุญเลยไม่เคยนึกถึงท่านเลยแล้วท่านจะมีแรงที่ไหนเพราะท่านน่ะเป็น เขาเรียกฮะเหมือนเทพเทวดาที่ปกปักรักษาเราตั้งแต่ เราเกิดจนถึงตอนนี้ท่านต้องอยู่จนกว่าเราจะละสังขาร อันนี้ไปท่านก็จะไปอยู่กับอีกคนหนึ่งนะคะคือเหมือนเขามีหน้าที่นะคะเทวดาเหมือนมีหน้าที่ว่าดูแลปกป้องรักษาตัวเรานะคนนี้นะแต่เราไม่เคยแบ่งบุญให้เคยให้เขา แข็งแกร่งแข็งแรงมีพลังมีอำนาจเพื่อจะอ่ะต้องการเงินเหรอ เอาไปต้องการรถเหรอไปนะต้องการบ้านเอาไปอย่างเงี้ยต้องการธุรกิจเอาไปนะคะเพราะฉะนั้นพี่ฟังอาจารย์เรนนี่แล้วพี่นึกเองแล้วก็ เปรียบเทียบเองว่าอ๋อมันคืออย่างนี้นะคะก็เลยอยากมาแบ่งปันว่าอ๋อมันคือแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณตักบาตรตอนเช้าไปช่วยลงทานไม่จำเป็นต้องช่วยเงินนะคะอาจารย์เรนนี่สอนเสมอว่าคน เกิดมา เขาเรียกพื้นฐานไม่เท่ากันบางคนเกิดมาในกองเงินกองทองบางคนเกิดมาโคตรยากจนแต่ ใจนะคะใจเป็นคนที่ กตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณตลอดเวลาเป็นคนจิตใจดีอยากช่วยถึงฉันไม่มีตังค์แต่ฉันมีแรงก็ไปช่วยแรงคุณได้บุญไหมได้ค่ะอาจารย์เรนบอกว่าใครที่ไปทำโรงทานแล้วไปแค่หั่นผักหั่นหมูเตรียมช้อนเตรียมชามได้บุญหมดทุกคนพี่เลยมานั่งคิดใช่เว้ยโคตรโชคดีนะคะจำได้ไหมพี่เคยไลฟ์สด กับเคยลง YouTube เกี่ยวกับการที่พี่ไปช่วยเขาเรียกฮะนักศึกษา เรียนธรรมะของหลวงพ่อวิริยังพี่ไปอยู่ห้อง อาหารนะคะไปช่วยหั่นมั่งไปช่วยผัดมั่งไปช่วยแกงมั่งนะคะซึ่งจริงๆไม่รู้ว่าจริงๆแล้วไปช่วยแบบนี้ได้บุญด้วยนะแต่ใจอ่ะมันคือแบบ ตื่นเช้ามาอยากไปวัดนะคะอยากไปวัดแล้วไปวัดทำอะไรอ่ะ เดินเข้าไปมีแต่คนบอกอุ้ยพี่มาดีใจมากเลยพี่ทำข้าวเป็นพี่ช่วยหนูหน่อย เห็นไหม เหมือนธรรมะจัดสรร ว่าให้เราเข้าไปช่วยโดยบังเอิญโดยที่เราไม่รู้จักเขานะเราไม่รู้จักเขาแต่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากไปนั่นหมายความว่าธรรมะจัดสรรจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเราหรือเทวดาที่ปกป้องรักษาเราเขาอาจจะบอกเราว่าเนี่ย คุณไปสร้างบุญได้นะเนี่ยไปวัดนี่เลย พอตื่นเช้ามาบอกพ่อเลยว่าพ่อวันนี้หนูอยากไปวัด อยากไปช่วยทำอาหารนะคะซึ่งจริงๆเรายังไม่รู้เลยว่าแม่ครัวคือใครใครอะไรไม่รู้เราเดินเข้าไปเราก็บอกว่ามีอะไรช่วยไหมคะหั่นอะไรได้ไหมเดี๋ยวช่วยหั่นทำไปทำมาเขาให้เราเป็นคน ปรุงนะคะแล้วก็ เขาเรียกคะ ถือน้ำตาลถืออะไรนะน้ำมันหอยน้ำมันพืชซีอิ๊วกระเทียมอะไรก็ได้ที่คุณสามารถแบ่งปันได้กระเทียมโล80 60คุณถือไปมันก็ได้บุญนะคะหรือใครที่มีข้าวสารที่แบบปลูกเองแล้ว พ่อแม่ส่งมาให้แล้วมันเหลือนะคะก็แบ่งนะคะส่วนหนึ่งไปทำบุญก็ได้คุณก็ได้บุญนะคะรู้จักแบ่งปันนะคะโอเคใครที่สนใจนะคะอยากจะดูคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตานะคะคุณสามารถคลิกเข้าไปที่ YouTube แล้วก็ไปพิมพ์ว่าครูสิตามันขึ้นเลยนะคะ Day 1 ถึง Day ที่ 21 ขอร้องนะคะคุณต้องดูแบบเหมือนคุณดูละครให้ดูต่อเนื่องแล้วลงมือทำนะคะคุณดูละครคุณยังตั้งใจดูว่านางเอกพระเอกเฮ้ยมันจะจูบกันไหมเฮ้ยมันจะยังไงกันมันจะตบกันไหมมันจะอะไรกันไหมนั่นแหละค่ะคุณตั้งใจดูของครูสิตาแล้วแบบเหมือนเอา จิตเอาวิญญาณคุณเข้าไปเป็นนางเอกเลยนะคะคุณดูครูสิตาคุณก็เปรียบเทียบเหมือนตัวเรากำลังขอโทษกำลังขอบคุณร่างกายตัวเองทำตามแบบที่ครูสอนนะคะเหมือนตัวเราเป็นครูเหมือนตัวเราเป็นตัวละครแล้วสิ่งที่คุณได้คุณจะได้เหมือนครูสิตานะคะ1ความสุขการงานการเงินความรักสุขภาพการคืนการแบ่งปันคืนสู่สังคมคุณได้แน่นอน6วงล้อที่ทุกคนสมควรมีก่อนอื่นคุณจะต้องได้ความสุขก่อนถ้าทุกอย่างมีความสุขเห็นไหมที่บอกแล้ว ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็คือความสุขคุณต้องเบิกบานก่อนถ้าเกิดคุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดึงค่อยๆดึงมาค่อยๆดึงมานะคะการงานการเงินสุขภาพนะคะมันจะดึงมาหาคุณเองแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่า ทำไม่ได้หรอก จบ จบคือจริงๆแล้วคุณทำได้แต่เขาเรียกฮะเจ้ากรรมนายเวรเขาอยู่ข้างๆคุณเขาก็ซิบอยู่ข้างหูคุณว่าทำไม่ได้ไม่ต้องทำทำไม่ได้ไม่ต้องทำนั่นแหละค่ะคุณต้องบอกมันว่ากูทำได้นะคะกูทำได้นะคะแล้วคุณจะชนะมันพอคุณชนะมันเสร็จเรียบร้อยทีเนี้ยมันคือ ความสำเร็จที่คุณจะ เอาข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5 6ตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ต้องนึกว่าข้อ1เมื่อไหร่จะได้ทีว่าข้อ2เมื่อไหร่ได้ทีว่าข้อ3ไม่ต้องค่ะคุณทำไปเรื่อยจนข้อ1มันมาความสุข มันจะมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมฉันสุขใจออกมาเขาจะไม่คิดอะไรเลยเพราะความสุขนะคะมันเกิดจากจิตที่คุณเป็นคนทำหนึ่งคุณไม่เสพข่าวลบคุณไม่นินทาคุณไม่พูดร้ายให้ใครคุณไม่อะไรกับใครเลยคุณอยู่กับตัวคุณ ด้วยการนั่งสมาธิวันละครึ่งชั่วโมงหรือ15นาทีหรือ20นาทีก็ได้เอาที่คุณเบิกบานแล้วคุณจะมีสติในการที่คุณจะเปล่งวาจาออกไปว่าใครหรือจะเอาตาไปส่องดูอะไรแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยไม่อยากดูนะคะพี่เป็นคนหนึ่งไม่ดูข่าวเลยนะคะเกือบ2ปีแล้วนะคะตั้งแต่รู้จักครูสิตามาเกือบ2ปีแล้วไม่ดูข่าวเลยซึ่งจริงๆตอนนี้ดูไหมดูข่าวโควิดแต่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนใจเรามีเกราะคุ้มกันแล้วว่า เฮ้ย มึงไม่ต้องกลัวนะคะมึงเป็นคนดีมึงกตัญญูมึงรู้คุณยังไงโควิดเขาไม่เอามึงไปหรอกนะคะคิดแบบนี้นั่นหมายความว่าเราคิดดีคิดบวกตลอดเวลาแล้วเราขอบคุณไวรัสโควิดด้วยว่าเฮ้ยเขามาเปลี่ยนโลกนะให้โลก เปลี่ยนจาก ที่มันอาจจะไม่ดีบางอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าไอ้สิ่งที่ดีแล้วมันจะโคตรของโคตรของโคตรดีเช่น การทำงานหรือร้านอาหารเห็นไหมมีวิธีการเปลี่ยนปรับปรุงใหม่ไม่ว่า อะไรพี่เดินไปในห้างเห็น MK เขียนป้ายตัวเรื่องเลย พบ กับMK ในโฉมใหม่กำลังปรับปรุงนะคะพี่ก็เลย ทุกอย่าง MK ถ้าเกิดเขาปรับปรุงเขาปรับปรุงสาขาเดียวไหมไม่ก็ทั้งประเทศอ่ะแล้วทั่วโลกทำแบบไหนไหมทำ KFC ทำไหมทำเซเว่นทำไหมทำเพราะฉะนั้นทุกอย่าง everything jingle bell ไวรัสโควิดมันมาทีเดียวโลกแม่งเปลี่ยนหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสำนึกว่าเอ้ยเราต้องขอบคุณเขานะเขามาแล้วทำให้โลกได้มันเปลี่ยน ทำให้เรารู้จัก สุขอนามัยมากขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะเข้าห้องน้ำเขาก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆเห็นไหม เพราะฉะนั้นเขาฝึกให้เรารู้จัก สะอาดขึ้นนะคะโลกก็จะไม่ก้ำก่ายเราเห็นไหมถ้าเราคิดแบบนี้เรามีความสุขไหมมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะไม่ใช่ไปฟึดฟัดฟึดฟัดใส่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือการที่คุณจะต้องมีความสุขแล้วก็เบิกบานให้ได้มากที่สุดแล้วสิ่งที่คุณปรารถนามันจะค่อยๆดึงเข้าหาคุณโดยอัตโนมัตินะคะร้อนมาก <laughs> ไม่ได้เปิดพัดลมโอเควันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุณโคตรโชคดีที่ดูคลิปนี้ดูไลน์นี้นะคะใครที่กำลังเครียดกับไวรัสโควิดคุณ ไปดูคลิปมหากาพย์21วันของคุณสิตาแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า ใช่ จริงว่ะเฮ้ยใช่ว่ะนะคะหรือ ดูพระพุทธเจ้านะคะของช่อง Workpoint คุณจะรู้ว่า สัจธรรมของมนุษย์มันคืออะไรนะคะคนดี คนไม่ดี มันย่อมมีอยู่บนโลกใบนี้แต่สิ่งที่เราเลือกเราจะเลือกทำตามใครนะคะคนดีหรือคนไม่ดี ในตัวเรานะคะมันมีทั้งสองฝ่ายฝ่ายขาวกับฝ่ายดำเพราะฉะนั้นคุณอยากจะฟังฝ่ายไหน ถ้าเกิดคุณชนะ มันตายแน่นอนกับ เขาเรียกค่ะเจ้ากรรมนายเวรหรือตัวมารถ้าเกิดคุณชนะได้ยังไงแล้วแต่เขาไม่ฟื้นแน่เพราะเราเติมพลังให้กับตัวขาวตลอดเวลาด้วยการนั่งสมาธิคิดดีคิดบวกร่าเริงเบิกบานแค่นี้ค่ะอีตัวนี้มันตายแน่นอนตายตายนะเพราะฉะนั้นใครที่เขาเรียกฮะด่าลูกด่าผัวนะคะคุณลองไปฟังคลิปมหากาพย์21วันแล้วคุณจะ เปลี่ยนนิสัยเลยนะคะ จากแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย มีหลายคน ที่ออกมาบอกว่าเขานิสัยเป็นแบบนั้นแล้วเขาเปลี่ยนนะคะใครที่นิสัยดีไปฟังก็จะนิสัยดีขึ้นกว่าเดิมเหมือนพี่นะคะซึ่งเป็นคนที่ไม่ด่าใคร ไม่นินทาใครแล้วก็ไม่ชอบยุ่งกับใครนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นมากขึ้นอีกนะคะพอเริ่มจะไปคิดปุ๊บมันจะมีสิ่งหนึ่งมามันมาตัดเลยกับความคิดนั้นว่าเฮ้ยกูไม่เอาแล้วสิ่งที่พี่สอนคุณตั้งหลายครั้งแล้วนะคะว่า พี่ไม่เอาพี่จะท่องคาถามหาจักรพรรดิตัดบทเลยนะคะเพราะคาถามหาจักรพรรดิสามารถดึงดูดสิ่งที่ ดีนะคะจากไม่ดีเปลี่ยนจากไม่ดีจากร้ายกลายเป็นดีให้เราได้นะคะท่องมหาจักรพรรดิให้ได้วันละ108จบโคตรดีเพราะฉะนั้นถ้าสมมติวันนี้มันคือความโชคดีของคุณที่คุณได้อยู่บ้านคุณสามารถดูคลิปมหากาพย์21วันของครูสิตาและทำตามได้เลย21วันไม่นานนะคะทำดูแค่วันละคลิปเดียวและทำตามดูและทำตามดูทำให้ครบ21วันตอนนี้คุณอยู่บ้านคุณโคตรโชคดีเลยค่ะคุณนั่งดูเลยมันมีประโยชน์สำหรับคุณแล้วก็หลังจากนั้นดูเสร็จประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะตั้งใจดูดูคนเดียวอย่าไม่ต้องให้ใครดู จงคิดว่ากูเปลี่ยนคนเดียวเปลี่ยนแม่งทั้งโคตรถ้ากดคุณเปลี่ยนได้คนอื่น